Dodgeball อาจเป็นกีฬาที่ไม่ค่อยจะดังนัก แต่กับเกมนี้ Dodgeball Academia รูปแบบของศิลปะแบบการ์ตูน สภาพแวดล้อม สาม มิติที่ดูมีสีสัน เราจะเล่น Dodgeball เวทมนต์กับท่าไม้ตายสุดอลังการ มาริโอเทนนิสบวกโปเกมอน เกมนี้จะสู้คุนิโอะ Dodgeball ได้ไหมนั้น มาชมกันครับ เครื่องที่ลงก็ PlayStation โฟร์ พี ซี Nintendo Switch Xbox Series X และ Series S ความรวดเร็วของกีฬาชนิดนี้ที่เป็นปัญหา ในขณะที่การแข่งขันเทนนิสอาจใช้เวลา สิบ นาที เกม Dodgeball สามารถจบได้ในเวลาไม่ถึง สอง นาที สิ่งนี้ทำให้ Dodgeball Academia มีโอกาสที่จะผสมผสานสิ่งต่างๆขึ้นอย่างต่อเนื่อง ตัวละคร พลัง รูปแบบ และแม้แต่ลูกบอลวิทยาศาสตร์ที่เสริมใส่ผู้เล่น การแข่งขันเป็นไปอย่างรวดเร็ว แต่อาจเข้มข้นมากเมื่อจำนวนลูกบอลและผู้เล่นในสนามเพิ่มขึ้น แม้ว่าตัวละครของเราอาจแข็งแกร่งกว่าคู่ต่อสู้ แต่มันก็มักจะทำให้เราตกใจด้วยกลอุบาย เช่น ให้เพื่อนร่วมทีมพยายามตีสมาชิกในทีมจากด้านหลัง หรือเพียงแค่จับกลุ่มผู้เล่น หก คนพร้อมกันและลมหมุนของลูกบอลเพื่อพยายามหลีกเลี่ยงหรือจับบอล ในทางกลับกันเพื่อนร่วมทีมของเราแต่ละคนก็เล่นแตกต่างกันมาก ตัวอย่างเช่น ออตโต้ ตัวเอกหัวร้อนเล่นเกมตรงไปตรงมาและก้าวร้าวด้วยพลังไฟ ในทางตรงกันข้าม มินะทำการเตะสวนกลับมากกว่าที่จะจับลูกบอลและถือเอาไว้ นอกจากนี้บอลลูนี่ไม่มีพลังธาตุแต่เลือกที่จะโยนลูกบอลทำให้เกิดการโจมตีหลายครั้งแทน ตัวละครเหล่านี้ยังเป็นที่รักในแบบของตัวเองอีกด้วย เนื่องจากพวกมันมักจะปะทะกันในลักษณะที่เพิ่มความรู้สึกแบบมังงะในโหมดเนื้อเรื่อง บางทีก็เจอกับคู่ต่อสู้กระจอกกระจอกที่ไม่มีท่าไม้ตาย มันก็มีสตอรี่ของมันนะ บางครั้งการแข่งขันก็กลายเป็นเรื่องวุ่นวายมาก ถ้าหากจะเปรียบเทียบแล้วก็คงคล้ายๆ มาริโอเทนนิสเป็น Street Fighter และ Dodgeball Academia ก็ราวๆ Super Smash Bros ก็เป็นได้ Dodgeball Academia พยายามจับบรรยากาศย้อนยุค เป็นเกมที่สร้างขึ้นโดยทีมที่เติบโตมากับเกมคลาสสิกอย่างแท้จริง ลากันตรงนี้นะครับ หากเพื่อนๆไม่อยากพลาดคลิปรีวิวเกมสนุกๆแบบนี้อีกแล้วก็ อย่าลืมกดติดตามช่อง Wanoi เกมเมอร์กันนะครับ สวัสดีครับ